วุตตา ภิธัม มา ทา อาสัง อาเอ
การ 21 นครราชสีมา ก็จะประกอบพิธีในการเชิญหีบศพ
เหรอ
ตัวนี้เขาเรียกแก้วจ๋าแก้วจ๋าเวลาแก้วเขาอยู่
เขาเรียกชื่อเจ้าของเขา
อ๋อ
ใช่
คือเวลาน้องเขา
กลับมา
ได้วันลา
พัก
วันลาหรือวันพักเวลากลับมา
ก็จะนี่คือที่พักของเขา
หลันี้
ครับ
ตรงนี้คือห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
ไฟเป็นยังไงบ้างอะ
ไฟก็ ไม่มีครับก็ใช้โซลาร์เซลล์ไอ้ธรรมชาติไอ้ไฟนี่ต่อมาใช่ไหมเอาตอนนี้ต่อมาแล้ว
พ่วงจากบ้านอื่นใช่ไหม
น้ำ ใช่ครับ
เอามาจากเสานี่เลย
อ๋ออย่างเงี้ย
ไฟได้จาก
ตรงหลังนี้ใครนอนนะครับ
อันนี้ พี่ชายคนโตกับไอ้พี่ชายคนรองครับ
อ๋อ นอนอยู่ในนี้ใช่ไหมครับ
นี่ครับ
ฝั่งนี้ก็พี่ชายคนโตเขานอน คนกลาง
เนี่ยไฟสำรองก็เปิดแบบนี้แหละครับ
เป็นไฟโซลาร์เซลล์
อันนี้อาทิตย์
ครับ อันนี้พี่ชายคนโตกับคนรอง แล้วก็พี่สาวอีกสอง
จีน
เนี่ยแต่เรากุญแจไว้เปิดไม่ได้ครับ เนี่ยห้องนอนก็เป็นแบบนี้ครับ
ของน้องแก้วเหรอคะ
ครับ หลุดไปแล้วเนาะแก้วตามจับได้คืน
แก้ว
ไฟยังไง
น้ำไม่มีเลยครับ
น้ำไม่มีก็ใช้น้ำบ่อตรงนี้ครับและน้ำกินต้องซื้อ
ซื้อน้ำกิน
ครับ
ให้ช่วย ทางน้ำประปาอยากช่วยทุกสิ่งทุกอย่างที่ขาดเหลือ
ขอบ้านเอื้ออาทรสักหลังหนึ่งเลย
ครับขอบ้านเอื้ออาทรสักหลังหนึ่ง
มาอยู่ที่นี่เลย
ครับ
บุรีรัมย์ที่เรามาวันนี้เป็นกรณีที่เราอยู่ในพื้นที่ก็ต้องมาร่วม สวดพระอภิธรรมนะสำหรับวันพรุ่งนี้วันพระราชทานเพลิงศพนั้นก็จะเป็นส่วนของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเขาก็ต้องเข้ามาดำเนินการ นะครับในส่วนของวุฒิสภานะครับ
ตา อิ
ของ
ใช่ครับ
ทหารเกณฑ์
ครับ
ได้
กับพี่สาวที่ชื่อแก้มนะครับ แก้มแล้วก็น้องก็แก้ว
มาช่วยกันสร้างบ้าน
ใช่
มาช่วยกันสร้างบ้าน
ก็นิสัยดีครับ แต่ว่าเรียนไม่จบเพราะว่าไม่มีทุนในการศึกษาต่อ
เรียนจบอะไรจบชั้นไหน
ก็ประมาณม.2 ถ้าว่าไปจบไปม.3 ที่ทหารนะครับ
ไปเรียน
ก็ว่ากำลังจะต่อม.6 แต่ว่าน้องก็มาเสียก่อน
เขาอยากเป็นทหารตั้งแต่เด็กเลยไหมเขาว่าไง
ครับเขาอยากเป็นครับ
เขาชอบทางนั้น
ชอบทางทหาร เพราะว่าตระกูลเราเป็นตระกูลทหารอยู่แล้ว
อ๋อทางพี่เองก็
ใช่ครับ ก็เป็นทหารครับ
มา
ทั้งญาติพี่น้อง7-8 คน ลูกๆเป็นทหารหมดเลย ครับ
เขาก็โตมากับการที่เห็น
ทุกคน ใช่ครับ
เป็นทหาร
พวกอาพวกน้าพวกลุงพวกทวดอะไรเป็นทหารหมดเลยเงินเดือนของน้องแก้ว
น้องแก้วที่เสียชีวิตนี่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อน้องแก้วเนี่ยจะส่งเงินจากการเป็นพลทหารเนี่ย
ใช่ครับ
มาให้พ่อแม่ เพื่อได้ซื้อเสาบ้าน
ครับ
ซื้อหลังคาบ้าน
คือน้องก็เป็นทหารได้ประมาณ
ปีกว่าครับ
ปีกว่า
ครับ
ก็ฝึกเสร็จแล้วอยู่แยกเราแล้ว
ครับ แยกเราอยู่ปตอที่2ที่จังหวัดนครราชสีมาครับ
น้องเขาก็เพิ่งออกรถมอไซค์มาจ่ายงวดได้ประมาณ 2-3 งวด ตอนนี้เอาไปฝากจอดที่บ้านผมครับ
ก็ค้างค่างวดอยู่ใช่ไหม
ครับค้างค่างวดอยู่ครับ ถ้าน้องเสียอย่างนี้ก็ไม่รู้ไม่มีคนจ่ายค่างวด
แล้วรถนี่เวลาน้องไม่อยู่ใครใช้คะ
ไม่มีครับน้องเขาจะจอดไว้ครับเขาให้ล้างเก็บไว้ให้เขา
ธกสนี่เขาจะยกหนี้ให้นะ
เขายกหนี้
ธกสเขายกหนี้ให้
นี่สหกรณ์มีเท่าไหร่คะ
50,000
50,000
ครับ
สหกรณ์ของ
เอกชนครับ
สหกรณ์อะไรสหกรณ์อะไรที่
สหกรณ์ทำชื่อสหกรณ์ธรรมดา
อ๋อสหกรณ์ชุมชน
สหกรณ์การเกษตร
อ๋อสหกรณ์การเกษตร
ครับยังเลยครับ
ยังเลย
ครับ
แล้วเรื่องการดูแลเรื่องศพเรื่องอะไรทางรัฐบาลดำเนินการหรือยัง
ยังครับ
ยังเลย
ครับ
ช่วยเหลือเบื้องต้นให้มายัง
ช่วยเหลือเบื้องต้น
ทางจังหวัดอะไรเงี้ยมีไหม
มีครับ
มีของจังหวัดนะ
ครับ
คงจะเป็นงบช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับแต่ในส่วนของวุฒิสภาเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องนี้ไปพูดนะและเพื่อที่จะได้หาเงินมาช่วยเหลือมาสนับสนุนนะเป็นกระต๊อบอยู่เลยนะเดี๋ยวผมจะรวบรวมจากเพื่อนสมาชิกวุฒิสภานะครับว่าผู้ใดที่จะช่วยเหลือนะในการที่จะต้องสร้างบ้านให้มันดูดีขึ้นนะไม่ใช่อยู่เป็นกระต๊อบแบบทุกวันนี้นะเดี๋ยวผมจะไปเอาเรื่องนี้ไปคุยกับพรรคเพื่อนฝูงสมาชิกวุฒิสภานะแล้วก็จะนำเงินมามอบให้น่าจะเป็นวันไม่วันที่8ก็ที่9นะส่วนกระทุ้งไปทางรัฐบาลนะเพราะตอนนี้รัฐบาลช้าเหลือเกินนี่รัฐบาล